ตอนนี้ก็พร้อมแล้วพร้อมเลยนะฮะมวยไทยโบราณครับ
ศิลปะมวยไทยใครก็รู้ เป็นนักสู้คู่ไทยแต่ปางหลัง ต่อยมวยเสียมวยจีนจนหูพังเตะฝรั่งมังค่าพม่าชม ในสมัยอาจารย์ขนมต้ม พม่าชมว่ายอดนิยมหลาย ตัวนิดนิดมีพิษอยู่รอบกายสมเป็นชายเก่งฉกาจชาติมวยไทย มวยแปลว่าผูก ผูกที่หนึ่งได้แก่ผูกศีรษะเรียกว่ามงคล ครูมอบให้เพื่อเป็นมงคล ผูกที่สอง ผูกต้นแขนเรียกว่าผ้าประเจียด ครูมอบให้เพื่อเป็นมงคล ผูกที่สาม ผูกมือหรือพันมือ ลักษณะการพันมือนั้น จะบ่งบอกถึงที่มาของสไตล์มวยหรือจุดกำเนิดของมวย พันเฉพาะข้อมือเรียกว่ามวยชยา เลยข้อมือขึ้นมานิดนึงเรียกว่ามวยพระนคร พันครึ่งแขนเรียกว่ามวยโคราช และผูกสุดท้าย ผูกจิตผูกใจ ซึ่งก่อนที่จะได้รับความรู้เหล่านี้จากครูบาอาจารย์ ครูต้องดูแล้วว่า ลูกศิษย์คนไหนเหมาะแก่การได้รับการถ่ายทอดศาสตร์และศิลป์อันมีคุณค่ายิ่งสืบไป ดังคำกล่าวที่ว่า หากความรู้ที่กูมี มึงไม่ดีมึงอย่าเอา ศาสตร์ศิลป์อันก่อนเก่าข้าควรคู่คนแสนดี หากทั่วทั้งธานินแม้ไรสิ้นคนดีสี ให้ความรู้ที่กูมีสูญสิ้นดับลงกับกู ตามวิสัยแล้ว เมื่อการรำสิ้นสุดลงปี่เชิดก็จะดังขึ้น นี่คือการทุ่มทับจับหัก ชวาซัดหอก พระรามเดินดง ฤาษีบทยา ม้าดีดกะโหลก กินรีเล่นน้ำ หนุมานทุ่มกุมภกรรณ บาทาลูกพัก ขว้างจักรนารายณ์ หนุมานถวัลย์แหวนและมอญยันหลัก เมืองมหาสารคามนี้งามนัก งามด้วยลักษณ์งามด้วยรู้คู่ถิ่นสยาม สืบสมบัติวัฒนธรรมความดีงาม สารคามคือคุณค่าสารคน สารคามคือคุณค่าสารคนคน